สวัสดีวันมาฆบูชาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ ในหลักธรรมคำสอนวันนี้นะคะ นั่นก็คือการทำความดี ละเว้นความชั่ว และอีกข้อหนึ่งก็คือการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งเรื่องของการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์เนี่ยนะคะ ขอเน้นย้ำเรื่องนี้เลย นั่นก็คือเป็นเรื่องของภายในค่ะ ที่จะต้องมีแต่เรื่องราวที่ดี มีแต่ความผ่องแผ้ว หมายความว่าไม่มีความคิดลบ ไม่มีความขุ่นเคือง ไม่มีความเศร้าหมอง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องของพลังงานดีๆทั้งหมดนะคะ เมื่อเรามีสภาวะใจนะคะ ที่เป็นแบบนี้ เป็นไปดังที่พระพุทธองค์ได้พูดเอาไว้นะคะ เมื่อนั้นค่ะ ย่อมที่จะเกิดปัญญา ที่จะพิจารณาเห็นความจริงในชีวิตของเรา เมื่อชีวิตเจอกับอะไรนะคะ จะมีสติจะมีสติปัญญาใคร่ครวญแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องได้ตรงจุดนะคะ นี่คือข้อดีของการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่แก้ไขปัญหาหรือว่ามีสติปัญญา อย่าลืมเจริญธรรมในเรื่องของการทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องแผ้วนะคะ